อ่ะกลับเข้ามานะครับเบรกนี้ต้องบอกว่ามีแขกพิเศษนะครับเข้ามาพูดคุยกับชาว Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับกับเรื่องนี้ Influencer และเบรกนี้นะครับ Call Me Please นั่นเองนะจ๊ะเย้ ต้องบอกว่าวันนี้วันศุกร์เนี่ยฮะมีสายโฟนอินเข้ามาพูดคุยต้องบอกว่าทำให้พวกเราไม่เหงานะครับกับชาว Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า วันนี้นะฮะแน่นอนวันนี้นะครับเราจะมีนะครับด้อมงุ้ยนั่นเองนะฮะที่เขาจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับความรู้สึกของเขาและความประทับใจต่อตัวนักแสดงที่เป็นไอดอลของเขานั่นเองนะคือน้องบาสสุรเดชนะฮะซึ่งต้องบอกว่าน้องบาสสุรเดชเนี่ยก่อนที่เราจะเข้าไปพูดคุยนะเดี๋ยวขอแนะนำกันนิดนึงแล้วกันนะฮะน้องบาสสุรเดชนะครับก็มีผลงานนะครับก็เป็นทั้งนักร้องนักแสดงนะครับจากค่าย Star Hunter นั่นเองนะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าคนเนี่ยจะรู้จักกันกับน้องบาสในบทของวาโยนะฮะในซีรีส์เรื่องเดือนเกี้ยวเดือนนะฮะ Two Moon the Series นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยก็จะมีหลากหลายคนที่ได้เล่นนะฮะไม่ว่าจะเป็นน้องคอปเตอร์นะฮะน้องตีคิมมอนน้องเต้นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าตัวของน้องบาสเองเนี่ยได้เป็นบอยแบนด์นะครับวง เอส บี ไฟว์ นะครับซึ่งน้องบาสและน้องอ่ารวมไปถึงพี่ๆเนี่ยก็มีผลงานทั้งประเทศไทยและประเทศจีนนะฮะต้องบอกว่าซีรีส์นะครับเดือนเกี้ยวเดือน Two Moon the Series เนี่ยได้มีไปฉายทั่วเอเชียเลยแล้วก็ต้องบอกว่าตัวน้องเองเนี่ยค่อนข้างที่จะโด่งดังในประเทศจีนมากๆนะฮะเราต้องบอกว่าแฟนคลับเขาเนี่ยต่างเรียกเขาว่าพ่างๆนะฮะหรือว่าแปลว่าอ้วนนะฮะซึ่งมาจากแฮชแท็กเด็กอ้วนที่แท้จริงหรือเด็กอ้วนที่แท้ทรูของน้องนั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยน้องก็น้องบาสนะครับก็มีผลงานออกมาเรื่อยๆเลยทั้งเพลงเดี่ยวแล้วก็รวมไปถึงพรีเซนเตอร์ต่างๆนะฮะแล้วก็ยังมีแบบซีรีส์ล่าสุดอย่าง Gen Y The Series นั่นเองนะจ๊ะอ่าหลากหลายผลงานให้ติดตามเลยกับน้องบาสนั่นเองตอนนี้สายหลังไมค์เราน่าจะพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับกับ แอดมินนะครับของงุ้ยนะครับเป็นด้อมของน้องบาสนะครับเดี๋ยวเราพูดคุยและทักทายกับเขาเลยดีกว่านะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่าสวัสดีนะครับวันนี้เป็นน้องผู้ชายนะครับตบมือแนะรับไลน์ก่อนตบมือกันก่อนนะครับ
ครับ
อ่านะครับสวัสดีนะตอนนี้คุณอยู่กับ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วก็ผู้ฟังนะครับทั่วประเทศนะครับเอาเป็นว่าเมื่อกี้นะครับมีการเกริ่นในส่วนของตัวน้องบาสไปคร่าวๆบ้างแล้วนะครับขอให้ทางแอดมินเพจแนะนำตัวนิดนึงก่อนดีกว่านะครับอ่ะ
อ๋อได้ครับสวัสดีครับผมอ่า ผมแม่เอกกมลของน้องบาสนะครับเป็นแอดมินบาสรูมครับ
อ่า
เป็นบ้านบ้านแฟนคลับของน้องบาสสุรเดชพินิวัฒน์ครับหรือน้องบาสเอสดีไฟครับ
อ๋อโอเคนะผมมามามาชื่อเต็มเลยนะฮะอ่ะก่อนอื่นนะครับให้ช่วยแนะนำกันนิดนึงในส่วนของน้องบาสสุรเดชนะฮะให้ชาวเมนโลได้รู้จักก่อนเพิ่มเติมจากที่เมื่อสักครู่เราได้มีการแนะนำไปละอ่ะ
ครับ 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 ได้ครับยินดีครับก
ครับ
็ เอ่อน้องบาสสุรเดชพินิวัฒน์นะครับ หรือน้องบาสเอฟไฟครับ เป็น
ครับ
คนอำเภอสันกำแพงครับ หนุ่มหนุ่มจังหวัดเชียงใหม่ เป็นศิลปินนักแสดงครับสังกัดค่าย Star Star Hunter Entertainment ครับ
ครับ
เจ้าของแฮชแท็กชื่อดังบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงครับ
อ่า
น้องบาสเป็นเด็กอารมณ์ดีครับขี้เล่น
ครับ
คิดบวกครับ มีความรับผิดชอบ
ครับ
ร่วมงานกับใครก็มีแต่คนเอ็นดู น้องเป็นความสุขและรอยยิ้มของแฟนคลับ
อืม
และก็แม่แม่เสมอครับ
อ่าเนี่ยคำว่าแม่แม่นี่มาจากคำว่าอะไรเอ่ย แม่แม่อย่างเงี้ยเหรอฮะ
อ่าเป็นเป็นแม่ครับ เป็นแม่อะไรอย่างเงี้ยครับแม่ก็จะเรียกว่าเอ้ยแม่อะไร
อ๋อเหมือนแบบ เอ็นดูน้องเป็นลูกอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อนะครับตอนนี้ใครที่แบบฟังทาง เก้าสิบเจ็ดจุดห้า นะครับก็สามารถเปิดฟังได้รวมถึงใครที่ติดตามทาง Facebook Live นะครับก็จะมีรูปน้องบาสให้ดูไปด้วยเนาะก็จะเป็นรูปแบบ character ต่างๆแบบ
ครับ
moment ต่างๆที่น้องมีความน่ารักน่ารักอยู่นะฮะอันนี้สอบถามต่อดีกว่านะฮะอ่ะเมื่อกี้ชื่ออะไรนะครับขออีกที
ครับ ได้ครับ อ่าเอกมลครับ
คุณเอกมลนะฮะคุณเอกมลคุณเอกมลติดตามน้องบาสมาตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
ครับ อ่าตั้งแต่ Full Moon ซีรีส์ซีซั่นหนึ่งครับก็สี่ปีแล้วครับ
อ่า อ่าน้องวายโยของเรานั่นเองจำชื่อนี้ได้เลยใช่ไหม
ใช่ครับวายโยคนสวยครับ
อ่านะฮะแล้วทำไมถึงทุกคนต้องนิยามว่าน้องเป็นเด็กอ้วนอะจริงๆตัวจริงน้องอ้วนไหม
อ่า ไม่อ้วนครับอาจจะเป็นแบบกล้ามเนื้ออะไรแบบแก้มหน้าหยิกแก้มแบบ
เนาะ อ่ามีความแบบ chubby ที่แก้มอ่าด้วยความที่ตอนนั้นเนี่ยน้องที่เล่นซีรีส์อ่าเดือนแก้วเดือนอาจจะยังเด็กอยู่ไหมอาจจะมีความมี
มีแก้มจ้ำม่อมอะไรประมาณใช่ครับ
baby fat อยู่แล้วตอนนี้น้องเริ่มยืดแล้วก็เพราะเราเจอตัวจริงมาน้องก็ไม่ได้อ้วนนะแต่เราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมแฟนคลับจะเรียกน้องว่าแบบเด็กอ้วนที่แท้ทรู
ใช่ อืม เขาก็จะบอกว่า เขาก็จะบอกว่าผมอ้วนผมอ้วนอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อตัวน้องยอมรับเองอย่างนี้
แม่แม่ก็จะ เป็นเป็นข่าวอะไรอย่างเงี้ยแต่จริงก็ไม่อ้วนครับ
อ่านะฮะก็ก็กำลังดีน่ารักในสไตล์ของเขาถูกไหมฮะ
ครับ
อ่านะครับแล้วทำไมถึงชอบน้องบาสเอ่ยจากแบบ
เอ่อ
การแสดงหรือว่าจากการที่เขาได้แบบเป็นนักร้องยังไง
ถามว่าทำไมชอบบาสล่ะครับ
อืม
จริงๆก็ตอบยากนะครับเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไรครับรู้แต่ว่าเราเอ่อเราอะครับอยากดูแลเขาอยากปกป้องเขาอะไรครับอยากปกป้องเด็กคนนี้อะไรอย่างเงี้ยครับให้เขาเดินไปให้ถึงจุดหมายอาจจะเป็นเพราะเราเห็นถึงความอดทนอะไรอย่างเงี้ยครับความพยายามที่จะเดินตามฝัน
อืม ครับ ครับ ครับผม ครับ
และดูแลครอบครัวครับบาสเป็นคนมีความมุ่งมั่นครับทำอะไรเขาเขาผ่านเรื่องดราม่าต่างๆมามากมาย
อืม อืม
ตลอดเวลาน้องเจอเรื่องดราม่าโดนสบประมาทหนักแค่ไหนอะครับ
ครับ
น้องไม่เคยออกมาตอบโต้ครับน้องใช้ผลงานความสามารถพิสูจน์ตัวเองอะไรที่น้องไม่เคยทำน้องไม่เก่ง
อืม
น้องก็จะตั้งใจฝึกฝนตัวเองครับ จนพัฒนาในทุกๆด้าน
ครับ
ตามที่บาสเคยพูดไว้ครับ ไม่แน่ใจว่าน่าจะประมาณคำนี้ครับว่าเอาใหม่ทำจนกว่าจะได้อะไรประมาณนี้ครับ
อืมก็เป็นความประทับใจในความพยายามของตัวน้องด้วย
นี่ครับประทับใจมาก ซึ่งทุกคน แฟนคลับ
ครับ
ประทับใจเขาตรงนี้ ครับ
อืม โอเค ทีนี้ต้องถามก่อนเลยเพราะว่าอันนี้เนี่ย ตอนแรกเนี่ยที่เขาส่งเข้ามาเขาบอกว่าด้อมงุ้ยจะโทรเข้ามาโฟนอิน ซึ่งเป็นด้อมของน้องบาสแล้วอยากรู้ที่มาที่ไปยังไงนะครับด้อมงุ้ยนี่มาจากไหนเอ่ย
ครับ น้องงุ้ยครับก็น่าจะเป็นน้องบาสเป็นคนเรียกครับชื่อคำว่างุ้ยอะไรครับเป็นคำอุทานเวลาเจออะไรถูกใจ
อืม
หรือน่ารักครับเช่นงุ้ยน่ารักอะ
อ่า
อะไรอย่างนี้ครับ เขาจะใช้คำนี้ชมแม่แม่ประจำครับ
อ่า
เวลาแม่แม่น่ารักเลยกลายเป็นแม่งุ้ยของน้องบาส
อ่า
หรือถ้าแบบต้องใช้รวมพลังเยอะจะบอกว่าซุปเปอร์งุ้ยอะไรประมาณนี้ครับ
อ่าซุปเปอร์งุ้ยอะฮะอ่า
ก็จะดูน่ารักน่ารักใช่ครับแบบแข็งแรงแข็งแรงอะไรอย่างนี้ครับ
อ่า
แม่ผมแข็งแรงอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็
ค่ะ
และยังยกให้ อ่าดอกเข็มอะครับเป็นดอกเข็มดอกไม้ประจำด้อมครับเพราะน้องเคยให้สัมภาษณ์สัมภาษณ์หนึ่งครับ
ครับผม อ๋อ ครับ
เขาถามน้องว่าถ้าเปรียบแฟนคลับเป็นดอกไม้ บาสจะเลือกดอกเข็ม น้องให้เหตุผลว่าเพราะกระจุกหนึ่งมันมีเยอะมากตอนเด็กๆก็ชอบไปเก็บดอกเข็มมากินเกสรอะไรอย่างเงี้ยหวานอร่อย
อืม
เหมือนแฟนคลับของผมที่มีความหวานกันทุกคน
อ่า
เลยแม่งุยก็เลยเป็นกระจุกดอกเข็มสีชมพูครับ
อ่า
ซึ่งแม่เลือกสีชมพูเพราะว่าเป็นสีประจำตัวน้อง
ครับ
สีของน้องที่มีความสวยหวานและก็ความแข็งแกร่งในตัวครับ
อ๋อก็เป็นดอกเข็มสีชมพูนั่นเองนะโอ้ทุกอย่างมีที่มาที่ไปเนอะเพราะว่าต้องบอกว่าด้อมเนี้ย
ประมาณนั้นครับ อะไร ครับที่มาที่ไป
ส่วนใหญ่จะใส่เสื้อสีชมพูเนอะจากที่เราเห็นกัน
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อ ทุกอย่างก็คือจะเป็น
แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเสื้อที่น้องออกมาก็จะเป็น อ่าหลายหลากหลายสีเป็นคอลเลคชันไว้
อ่า
ใส่เพื่อเปิดให้น้องเหมือนกันครับ
อ๋อ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็คือจะมีการพูดคุยกับน้องแหละ แล้วก็เอาข้อมูลทั้งหมดเนี่ยมาวิเคราะห์ แล้วก็ทำเป็นเรื่องของ signature ต่างๆ รวมไปถึงชื่อของด้อมด้วยนะฮะ
ใช่ ครับ
โอเคนะครับ ทีนี้เรามาสอบถามกันในส่วนของด้อมงุ้ยกันดีกว่านะครับว่ามีสิ่งไหนที่ทำเพื่อ
ครับ
support น้องบาสมีอะไรบ้างไหนลองเล่าให้เราฟังไหม อ่ะ
เยอะเหมือนกันครับก็เริ่มจากอ่าทำป้ายบิลบอร์ดครับขึ้นตามห้างเวลาเป็นวันเกิดเป็นโปรเจกต์อะไรอย่างนี้ครับขึ้นตามแหล่งท่องเที่ยวครับแล้วก็จะมีแบบออกแบบแบกแนวแบกแนวเป็นป้ายปิดทองลูกนิมิตแบบยินดีต้อนรับน้องบาสสุรเดชอะไรประมาณนี้ครับ
โห ครับ อ๋อ ปิดทองลูกนิมิตนี่ก็ต้องเป็นงานวัดไหมฮะ
พิมพ์ทองใช่ ประมาณนั้นครับคือน้องไปออกต่างจังหวัดก็จะแบบอุ๊ยออกแนวแบบ
อ่า
แบกแนวแบกแนวก็จะมี
ครับ
รถแห่
อ่า
โปรโมทลูกตอนวันเกิดอะไรอย่างนี้ครับรถแดงเชียงใหม่รถตุ๊กตุ๊ก
ครับ
ล่าสุดจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
เป็น ทรูฟอย่างงี้ใช่ไหมฮะ
คือเรา ช่วงโควิดด้วยก็เลยแบบขึ้นป้ายหลังมอเตอร์ไซค์เพื่อให้พี่วินเขามีรายได้เพิ่มด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อก็เป็นการช่วยเหลือกัน
ก็โปรโมทไปหนึ่งเดือนตอนตอนวันเกิดที่ผ่านมาครับแล้วก็มีนำวงโปงลางมาต้อนรับที่สนามบินขอนแก่น
อ่า อืม
ครับส่วนถ้าเป็นของแจกส่วนมากเราจะเลือกเป็นสินค้าโอท็อปครับ เพื่อกระจายรายได้สู่ชุมชนครับ
ครับ
เพราะงานหลักของแม่แม่ก็คือขายคำว่าขายที่นี้คือขายลูกชายครับ
อ่า
อะไรที่ทำให้ลูกมีรายได้
ครับ
แม่แม่พร้อมที่จะทำเพื่อให้ลูกมีค่าขนมเยอะๆครับ แล้วก็จะมีเรื่องป้ายไฟครับ
อืม ครับ
บาสเคยเคยพูดเสมอครับว่า เขาเห็นเคยเห็นศิลปินคนอื่นมีป้ายไฟมาให้กำลังใจตามงานต่างๆเขาก็อยากมีป้ายไฟ เป็นของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับหลังจากนั้นมาไม่นานครับตอนนี้ป้ายไฟเยอะมากครับใช้ไม่ทันครับ
อืม
เพราะว่าแม่แม่พร้อม
อืม
support เสมอครับ
ครับผม
ครับแล้วก็แบบ ประมาณนี้ครับ
อ๋อก็คือมีหลากหลายกิจกรรมก็คือขึ้นอยู่กับตัวคิวงานของน้องด้วยแล้วก็เรื่องของอาจจะเป็นเทศกาลวันเกิดต่างๆก็มีการจัดเซอร์ไพรส์ให้น้องเรื่อยๆแต่ส่วนใหญ่ก็คือจะอ้างอิงเรื่องของการทำบุญร่วมไปด้วยถูกไหมฮะเห็นบอกว่ามีทั้งงานวัดทั้งเรื่องของการแบบอ่าการกระจายรายได้สู่แบบอ่าอาจจะเป็นเรื่องของอ่าพี่วินขับมอเตอร์ไซค์ก็ไปซื้อสื่อช่วย support ต่างๆใช่ไหมฮะก็คือน้องก็ได้บุญกับเราไปด้วย
ใช่ ครับ ใช่ครับ ครับ พยายาม หาโปรเจกต์โปรเจกต์อ่าโปรเจกต์ที่สามารถช่วยให้ คนอื่นมีรายได้เพิ่มเติมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็จะมีประมาณนี้ครับ
ครับ อ๋อนี่เลยครับ เพราะว่าคำถามต่อไปเขาถามว่านี่เลยฮะนอกจาก support ศิลปินแล้วเนี่ยรู้มาว่าด้อมเนี้ยเนี่ยยังมีเรื่องของการทำเพื่อสังคมมาเรื่อยๆเลยแล้วก็เป็นด้อมที่เขาบอกว่าเป็นอันดับต้นๆเลยถ้าเกิดจะพูดถึงด้อมไหนเนี่ยเขาช่วยสังคมมากที่สุดต้องเนี่ยด้อมงุยเลยของน้องบาสมีกิจกรรมไหนที่แบบอยากเอามาแนะแนวเป็นแนวทางให้ด้อมอื่นๆด้วยไหมเออนะฮะเผื่อจะได้เป็นแนวทางในสังคมกัน
ครับแน่นอนครับคือคือด้อมเราก็จะเริ่มจากการเปิดรับ donate ครับจากแฟนคลับครับบริจาคสิ่งของ
ครับ อืม
ยกตัวอย่างเช่นเอ่อเปิดบริจาครับ สิ่งของเพื่อช่วยเหลือน้ำท่วมที่ประเทศลาวครับตอนที่เราเกิดวิกฤตน้ำท่วมครับเพราะว่า
ครับ อ๋อเรื่องใหญ่อ่ะ
เพราะว่าไหนๆก็มาทำตรงนี้เราก็น่าจะช่วยทำประโยชน์ให้สังคมพร้อมกับโปรโมทลูกชายไปในตัวครับหลังจากนั้นส่วนใหญ่ก็จะทำในโอกาสครบรอบวันเกิดที่
ครับผม
บาสของทุกปีครับจะเป็นเดือนมีนาเราก็จะไปบริจาคกิจบริจาคของในกิจกรรมวันเด็ก
ครับ
ยกตัวอย่างมีโรงเรียนที่สังขบุรีที่กาญจนบุรีครับ
ครับ
อมก๋อยซึ่งแบบบุกป่าฝ่าดงมากครับที่เชียงใหม่
อืม
ครับก็จะมีวัดพระบาทน้ำพุครับที่สระบุรีโรงพยาบาลแว้งนราธิวาสเป็นมอบ มอบเครื่องมือแพทย์ครับจากกิจกรรมวิ่งการกุศลแล้วก็
อืม
นำเงินที่เหลือจาก หักจากค่าใช้จ่าย
ครับผม
ไปซื้ออุปกรณ์การแพทย์ให้กับโรงพยาบาลแว้งที่จังหวัดนราธิวาสครับโดยตัวแทนแฟนคลับเป็นเป็นคนไปครับแล้วก็ล่าสุดที่ตอนนี้ที่ชะลออยู่ก็จะเป็น
อ่า นราธิวาสครับ
บริจาคซื้อเครื่องมือการแพทย์ให้โรงพยาบาลนาด้วงจังหวัดเลยครับ
โอ้โห
เป็นของกีฬาสีตอนนี้ติดติดโควิดอยู่อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลย ยังไม่ได้ คืบหน้าว่าจะทำอะไรต่อไปแต่ก็น่าจะมีแน่นอน
ก็คือเป็น plan ที่คิดว่าน่าจะทำอยู่ใช่ไหมฮะ
ใช่
ในช่วงของโควิดนี้
ครับแล้วก็จะมีบริจาคของช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ทีมหมูป่าเราก็ทำนะครับที่ติดถ้ำตอนนั้นนะครับ
อ๋อ
บริจาคของช่วยไฟไหม้ที่เชียงใหม่ครับลงพื้นที่บริจาค ของช่วยเหลือน้ำท่วมที่อุบลอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็ตอนล่าสุดก่อนหน้านั้นก็จะมีบริจาคซื้อชุด พี พี อี ให้อุปกรณ์แพทย์ที่โรงพยาบาลบำราศนาดูครับ
ครับผม
ช่วยเหลือโดยจัดจุดแจกข้าวหมูกระเทียม
ครับ
กระจายไปจังหวัดต่างๆ สิบเก้า จังหวัดช่วงโควิดรอบรอบที่หนึ่งอะครับ
ครับ
เหมือนคล้ายๆตู้ปันสุขแต่ว่าทำกับข้าวเป็นหมูกระเทียมที่น้องบาสชอบไปแจกแฟนคลับอะไรอย่างนี้ครับต่างๆจังหวัดก็ช่วยๆกัน
อืม อา
แล้วล่าสุดเนี่ยครับที่ที่ทำกันก็คือสมทบทุนครับซื้ออุปกรณ์การแพทย์ชุดป้องกันเชื้อโรคครับให้กับสถานการณ์โควิดที่ตอนนี้ที่กำลังเจออยู่ครับได้ประมาณเจ็ดหมื่นกว่าบาทได้ครับให้กับโรงพยาบาลสิบแปดแห่งและโรงเรียนด้วยครับ
ตามชุมชนเนาะ อืม
ตอนนี้ก็ยังเปิดรับบริจาคอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ยังสถานการณ์ยังวิกฤตอยู่เราก็คือคอนเซ็ปต์เราก็คือร่วมด้วยช่วยกันครับคนละเล็กคนละน้อย
อืม ครับผม
ให้คนอื่นได้แบบคนที่เดือดร้อนมากกว่าเราก็ยังมีอยู่เยอะอะไรอย่างเงี้ยช่วยอะไรก็ช่วยกันอะไรแบบนี้ซึ่งทุกอย่างที่ทำน้องบาสจะรับรู้ตลอดครับว่าแฟนคลับทำให้นะอะไรอย่างเงี้ยคือน้องรับรู้ทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วบางครั้งน้องก็มาทำมาเป็นมาร่วมโปรโมทให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อา มีส่วนร่วมด้วย
อ๋อใช่ครับ
ในทุกพรอเจกต์ของงุ้ยใช่ไหม
เยอะครับ เราเราเราทั้งวันก็น่าจะพอครับ
อ่า นะครับ ต้องบอกว่าตอนนี้เราขึ้นภาพด้วยนะครับ ในส่วนของ ซี เอส อาร์ ต่างๆ ของทางงุ้ยที่ทำอยู่นะตอนนี้นะฮะ เพราะต้องบอกว่าภาพกิจกรรมเนี่ยเราเห็นอยู่เลยนะครับว่าเนี่ยผลงานทุกคนตั้งใจที่จะทำ
ครับ
แล้วก็ไม่ได้เป็นด้อมที่สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะ อ่า เขาเรียกผลักดันศิลปินอย่างเดียว แต่ยังมองถึงสังคมด้วยนะฮะ จริงๆเป็นตัวอย่างที่ดีมากๆนะครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยมีด้อมศิลปินเกิดขึ้นเยอะมาก แต่แนวทางในการปฏิบัติแต่ละแต่ละด้อมเนี่ยก็ไม่เหมือนกันเนาะ เอาเป็นว่าถ้าด้อมไหนนะฮะที่ได้มีโอกาสได้เข้ามาเนี่ยจริงๆอยากให้มาแชร์แต่ละ อ่ะ เขาเรียกแต่ละวิธีทางนะฮะ แต่ละของด้อมเนี่ยว่ามีวิธีทางในในการที่จะแบบสนับสนุนร่วมกันกับตัวศิลปินนะฮะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าด้อมนี้เนี่ยทำ ซี เอส อาร์ แบบดีมากๆนะฮะ เพื่อสังคมนะฮะ ทีนี้มีคำถามหนึ่งครับ เขาบอกว่ามีเหตุการณ์ประทับใจในตัวน้องบาสที่แบบเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะ ที่เกิดขึ้นกับตัวเราเอง มีที่อยากจะเล่าให้เราฟังไหมฮะ
ครับ
ที่แบบ เอ๊ะ เรื่องนี้ไม่เคยเล่าให้ใครฟังเลย
อ่า ก็ส่วนมากก็จะแฟนคลับทุกคนก็น่าจะทราบดีครับก็จะเป็นเอ่อเป็นน้องบาสครับเป็นคนมีความมุ่งมั่นครับมีความพยายามตั้งใจ
ครับผม
ใฝ่รู้อะไรที่เขาทำไม่ได้เขาจะทำใหม่ทำจนกว่าจะได้ครับและอีกเรื่องที่น้องบาสมีเสมอคือความกตัญญูครับคือเดิมเนี่ยเสียงผมเริ่มสั่นนะขออภัยนะเริ่มเริ่มเริ่มมาแล้ว
อืม ครับ อืม
คือเดิมเคยเคยลำบากยังไงอะไรครับ
ครับ
ตอนนี้น้องสบายก็ไม่เคยทอดทิ้งใครไว้ข้างหลัง
ครับ
บาสทำงานหนักตั้งแต่อายุสิบแปด สิบเก้าครับเขาเป็นเสาหลักของครอบครัว
อืม ครับผม
บาสทำอะไรไม่ว่าจะเรื่องการพัฒนาตัวเองหรือเรื่องดูแลครอบครัวบาสเป็นเด็กกตัญญูครับตอบแทนบุญคุณ บาสทำอะไรน้องไม่ค่อยมาบอกแม่ๆนะครับ ส่วนใหญ่แม่ๆจะรู้รู้กันเองครับ เพราะแม่ๆสืบเก่งครับ
อืม
อันนี้ผมถามนะครับ
<chuckles> อ่า
เป็นดูแลครอบครัวครับ ซื้อรถซื้อบ้านให้หม่าม้า
ครับ
หรือซื้อรถให้คุณครูครับ
อืม
ผู้ฝึกสอนปิงปอง ซึ่งซึ่งท่านได้ดูแลน้องบาสมาตั้งแต่เด็กๆอะครับ
เนี่ยเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าเพิ่งเห็นเลยเพราะว่าเห็นบอกว่านะครับตัวน้องบาสเองเนี่ยมีการซื้อรถให้กับคุณครูที่สอนเขาเป็นกีฬาประเภทปิงปองเนาะที่จังหวัดเชียงใหม่ใช่ไหมครับอันนี้สืบรู้มาได้ยังไงเอ่ย
น้องเป็นห่วงดึกใช่ครับ ล่าสุดเลยครับล่าสุดเลยครับ ครับ ครับซึ่ง เขาเหมือนมีข่าวออกมาอะไรคือบาสไม่ไม่เคยบอกใครครับ
ครับ
ครับ เพราะว่าเขาเขาบอกว่าเวลาครูไปขับรถลืมดื่มอันตรายอย่างเงี้ยครับเขาก็เลยตั้งใจซื้อซื้อให้ครูครับเขาบอกเขาไม่ใช่เศรษฐี แต่สิ่งที่ผมมีมากกว่าเงินคือ
ครับ
ความเขาเป็นห่วงครูอะครับ
อื
คือคือประทับใจมาก
ม ก็คือเป็นคนที่มีความกตัญญูต่อพ่อแม่แล้วก็ครูบาอาจารย์เนาะ
คือบาสเป็น อยู่ในสายตาเราตลอดใช่ครับใช่ครับใช่ใช่ครับ
อืมนะครับอ่ะแล้วถ้าเกิดตอนนี้
นี่แหละครับเรื่องราวประทับใจ
ครับผมแล้วถ้าเกิดตอนนี้อยากจะบอกอะไรกับน้องบาสมีคำพูดอะไรอยากจะบอกกับน้องบาสไหมครับ
ก็ ถ้าบาสฟังอยู่นะลูก เอ่อ ให้ บาสเป็นบาส แบบนี้ดีอยู่แล้ว ตามใจตัวเองบ้างไม่ต้องตามใจแม่แม่เยอะ พวกเรารักที่ตัวบาสอยากให้บาสมีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่สดใสในทุกวัน
ครับ
นั่นคือความสุขของแม่แม่และก็แฟนคลับลูก
อืม
ไม่ต้องที่อยากจะบอกบาสด้วย
โอเคใจเย็นๆใจเย็นๆนะครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะวันนี้เป็นเรื่องราวดีๆที่
ใช่ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ใช่เป็นเรื่องราวดีๆที่ได้พูดถึงน้องบาสแล้วเราก็รู้สึกว่ามีความประทับใจร่วมกันนะฮะต้องบอกว่าวันนี้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังบางทีอาจจะไม่รู้เขาเรียกอะไรไม่รู้ ลึกตื้นหนาบางของน้องนะครับแล้วก็เรื่องของการที่น้องเนี่ยมีความกตัญญูต่อคุณพ่อคุณแม่รวมไปถึงอาจารย์ด้วยแล้วก็กิจกรรมของทางด้อมเองเนี่ยต้องบอกว่าคืนสู่สังคมให้ด้วยไม่ได้เป็นแค่การที่เราจะ
ครับ ใช่ครับ
support แค่ตัวศิลปินดาราเนาะ
ใช่
อ่านะครับ
เราทำเป็นครอบครัวครับแล้วก็จะมีเรียกบาสเป็นคนตั้งมาว่า
ครับ
แฟนคลับทุกคนเนี่ยครับมีแฮชแท็กว่า ครอบครัวของบาสครับเพราะน้องเป็นคนตั้งขึ้นมาอีกแฮชแท็กหนึ่ง
อืม อืมแปลว่าน้องนี่เอาใจใส่ด้อมนี้มากเนาะ
ก็คืออยู่ครอบครัวเดียว ครับ
อ่านะครับ
บาสรักแฟนคลับมากครับ
โอเคนะครับก็อย่างที่บอกถ้าน้องบาสฟังอยู่นะครับนี่ก็คือความในใจนะอยากที่จะอยากจะบอกกับน้องบาสอ่ะทีนี้ยังมีไหนๆก็เป็นตัวแทนของด้อมแล้วนะครับวันนี้มีอะไรอยากจะบอกคนในด้อมของเราไหมฮะ
อ่า อยากจะบอกคนในด้อมเหรอครับก็
ครับ
อันนี้คือ ขอเป็นตัวแทนในนามแฟนคลับคนหนึ่งที่ ตามน้องมาด้วยกันนะครับก็ ลูกชายเราโตแล้ว บางบางครั้งเราให้เขาตัดสินใจอะไรด้วยตนเอง
ครับ
บางอย่างยังไม่ถึงเวลาเราก็อย่าเพิ่งคิดแทนเขาอะไรอย่างนี้ครับ
อืม
อย่าคิดไปเองอย่าใช้ความคิดเราตัดสินลูกอะไรอย่างนี้ครับเราทำได้คือสนับสนุนเขาให้คำแนะนำในสิ่งที่เขาเลือก บาสรักแม่ๆทุกคนมากเท่ากันสิ่งที่เขาอยากได้จาก แม่งุ้ยของเขาก็คือความรักครับความเข้าใจความอบอุ่นความสบายใจ วันไหนบาสเหนื่อยๆมาแวะ แวะเข้ามา หาแม่ๆในทวิตเขาก็เข้ามาในแท็กบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงนี่แหละครับ เหมือนเขาได้กลับเข้ามาพักผ่อนในบ้านมาส่องแท็กอะไรอย่างนี้ครับส่องแอคคนนั้นแอคคนนี้บ้างอะไรอย่างนี้ครับ
อ๋อ ครับผม ครับผม
ก็อยากให้เขาเจอแต่ความสบายใจ แบบนี้ครับคนเป็นลูกก็อยากกลับเข้ามาบ้านทุกวันนะครับ
อ่า
เราเรารักรักเขาได้กอดเขาได้ครับแต่อย่าแน่นไป
อ่า
มันจะอึดอัดครับปล่อยให้เขาได้มีพื้นที่หายใจบ้างอะไรอย่างนี้ครับเราก็
ครับ
ต้องเข้าใจว่าทุกคนก็รักเขารักบาสไม่ต่างกันครับก็ประมาณนี้ครับ
ครับผม โอเคนะครับก็ให้คนในด้อมก็คือมี space ซึ่งกันและกันเนาะแล้วก็ดูแลเขาแบบห่างๆแล้วก็ให้มี
ใช่ครับ
space ซึ่งกันและกันอ่าประมาณนี้
ครับ
นะจ๊ะอ่ะก่อนที่จะจบคำถามสุดท้ายนะครับให้ฝากบ้านแล้วก็ฝากผลงานของน้องบาสนิดนึงดีกว่าอ่าเราเปิด
ครับ
airtime ให้เลยจ้ะ
ครับยินดีครับก็คือ อยากสัมผัสความน่ารักของน้องบาสนะครับก็สามารถเข้ามาส่องแท็กบาสเด็กอ้วนที่แท้จริงได้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ฝากติดตามงานซีรีส์งานเพลงภาพยนตร์ล่าสุดที่กำลังจะ on air ก็คือที่ฉายก็คือภาพยนตร์เรื่องบอกโลกให้รู้ว่ากูรักมึงครับ
ครับ
ตอนนี้รอรอฉายเร็วๆนี้
อ่า
แล้วก็ฝากติดตามบ้านบาสรูมครับบ้านที่มีแต่ความสุขเสียงหัวเราะ ความสุขของเราก็คือการได้เป็นสื่อกลางความรักให้พ่อพ่อแม่แม่ด้อมงุ้ยกับลูกชายให้สานสัมพันธ์ที่ดีต่อกันครับรวมถึงแม้ต่างจังหวัดแม้ inter fan อะไรอย่างเงี้ยครับก็จะได้รู้ข่าวสารต่างๆของลูกได้รวดเร็วทันใจขึ้น เราแค่นี้เราก็สุขใจแล้วครับสุดท้ายนี้อยากจะบอกว่าด้อมงุ้ยของเราคือบ้านน้อยๆหลังนึง
ครับผม
ของน้องบาสที่อยากให้แม่แม่กระจุกดอกเข็ม ของน้องช่วยกันดูแลรักษาเรามาช่วยกันดูแลบ้านรอน้องกลับมาพักเหนื่อยกันดีกว่านะครับ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเค นะฮะ ต้องขอบคุณมากวันนี้พูดดีมากจริงๆนะครับแล้วก็มีความรู้สึกที่เรารู้สึกว่า
ครับยินดี ตื่นเต้นครับครั้งแรกก็ไม่เคยออกอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ดีนะครับเพราะว่าถ่ายทอดออกมาได้รู้สึกถึงความเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็รู้สึกถึงเรื่องของความเป็นด้อมที่มีความผูกพันกันแบบครอบครัวแบบแม่กับลูกเนาะที่ดูแลซึ่งกันและกันแล้วก็วันนี้เนี่ยเองมองเห็นถึงเรื่องการใส่ใจทั้งฝ่ายด้อมเองที่ดูแลตัวน้องและน้องเองก็มีความใส่ใจต่อด้อมที่เขาดูแลตัวน้องเหมือนเช่นเดียวกันวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยนะครับที่พูดคุยกับเราในวันนี้แล้วก็มาฝากผลงานของน้องบาสด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับผม ครับ ครับยินดีครับ
อ่า ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ อ่านะครับสำหรับผู้ชมผู้ฟังนะครับอย่างที่บอกเลยนะครับกับ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้านะครับช่วง Call Me Please กับเรื่องนี้ Infinfer เราก็จะเปิดแบบนี้เลยนะครับให้เข้ามาพูดคุยกันนะครับหรือว่าด้อมต่างๆเนี่ยสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยแนะนำด้อมของตัวเองรวมไปถึงฝากผลงานต่างๆนะครับของศิลปินที่คุณชื่นชอบนะครับแล้วก็มาถ่ายทอดความรู้สึกความประทับใจกันแบบนี้ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยด้อมงุ้ยของเราเนี่ยฮะต้องบอกว่าทางแอดมินของเขานี่ก็ถึงขั้นแบบพูดไปเสียงสั่นนะฮะเพราะว่าพูดถึงลูกเขานั่นเองนะก็มีความผูกพันกันแบบลึกซึ้งจริงๆนะฮะของบ้านนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของการทำ ซี เอส อาร์ ของเขาก็ค่อนข้างดีเลยนะฮะไปทำบุญหลากหลายที่เลยแล้วก็แบบเหมือนได้ทำบุญให้กับศิลปินศิลปินก็ร่วมทำบุญด้วยนะฮะมีการแบบประชาสัมพันธ์ร่วมกันนะครับก็เป็นเรื่องราวดีๆที่วันนี้เอามาฝากกันนั่นเองนะฮะเอาวันนี้อยู่กันยาวๆนะครับกับเรื่องนี้ Infinfer มาช่วงเบรกสุดท้ายแล้ววันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับขอบคุณทุกการติดตามเลยนะครับแล้วก็สามารถ request เพลงกันได้ต่อเนื่องเลยที่ Mellow เก้าสิบเจ็ดจุดห้า แล้วเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
นีโน่กดบีดได้หน่อย
ก็เพราะว่าตอนนี้สมองมันเหงาฉันจะไปกับใครก็ได้ก็ให้อยู่มันถึงเธอจะไปกับฉันได้ไหม Baby where you wanna go เธอนั้นเกินไปฉันยังไม่ be alone เธอนั้นโดนใจ ยังจำได้ดีเวลาที่เราได้เจอเวลานั้นมันก็ดีถ้าได้เจอกับเธอฉันก็รู้ว่าเธอก็เมาตอนนี้ฉันก็เมาโปรดอย่าคิดถึงเรื่องของเราส่วนฉันจะไม่ต้องเดาเธอไม่ต้องกลัวฉันอยู่ตรงนี้เธอไม่ไปไหนได้มาตรงนี้ด้วยกันตอนนี้เลยจะได้ไหม Baby เธอไม่ต้องกังวลอะไร โอ้เวลานี้ฉันอยู่กับเธอนี่ไง เงินอาจไม่เต็มเป๋าตัง